มาทางนี้ดิ สามสี่งานวันนี้พี่ได้มางานแรก เอ๊ะ ใช่ที่ไปคอมเมนต์หรือเปล่า ไปไปไปงานบวชก่อนเข้างานบวชบรรยากาศดูเป็นตัวอย่างเพื่อใครจะจัดเป็นงานบวชอ่าหรือว่าอยากจะบวชเองเนี่ยก็ควรทำยังไงบ้าง นำเสนอ อ้าวสวัสดีอาจารย์แพ้ว
ก็อุปชานิมนต์ครับ
หลวงพ่ออุปชามายัง
ยัง เราแต่งตั้งแล้วไหมล่ะ
ได้แล้ว
เอาเลย
ไปบวชในทะเล
แต่ให้กินก่อน
อ๋อ
กาเลนะสังฆังปูเชมิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายะ
สุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี
เขียนแล้วใครเอาเสื่อไปนะ เสื่อใครเอาลงไปขึ้นมายัง เสือ เออขึ้นมาเดี๋ยวต้องมาปูตรงนั้น ถ้าถ้าเทอย่างเดียวไม่ใส่เหล็กอะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าใส่เหล็กอะก็ต้องมีถุงข้าว ว่าหมดเลย
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยว
เอง เองถ่ายตรงๆนะเว้ยลูกลูกพี่เองทำอะไรพี่เลนพี่เลนคนเขาเห็นแล้วก็เขาจะ
เจ็บ ตัดออก
เขาจะแปลก ไม่ว่าอะไร
เราประชา ชารีวิวชาให้เขาหน่อยหน้าวัดพระจันทร์ อ่า เขาบอกให้ค่อยๆค่อยๆหั่นนะมีคนก็บอกว่าหั่นเร็วไปหน่อยเวลาดูแล้วเวียนหัว ชาพระจันทร์ ถ้าถ้าวิ่งมาทางอ่าวิ่งมาจากปากทางทางเนี้ยทาง มาทางวัดพระจันทร์ไอ้มาทางทางเนี้ยทางทางวัดศรีเพชรเนี่ย ก็ผ่านก็ซื้อจากข้างนอกเข้ามาเหอะ <laughs> ไม่ ถ้าถ้ามาจากทางเขตเมืองก็แวะซื้อที่เขตเมืองมานะนี่ชาพระจันทร์ครับ
อ่า
ปะโถพ่อนั่นทีหลังพ่อผมเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ไปรับ
ไอ้ข้องไฟไอ้ต่อ
เอาของไฟช้า
เออมา
ของไฟช้า
พอจะออกก็ได้
ในอำเภอแพ้วมีผมไวสุดอ่ะ
ตั้งแต่
ใช่ไหมอ่ามาพ่อ เห็นแล้วสิ
ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ละภยาหัง ภันเต ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมะวินะเย ปัพพัชชัง ละภายัง อุปสัมปทัง อาหัง ภันเต ภาวนา
อืม
ยาจามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อหังพันเต
อาหังพันเต
สรณสีรัง
สนะสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคมนังคัจฉามิ
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีว่าไป
ปาณาติปาตาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อปรมจริยาเวรมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมา อัจฉตเกธานิเถโรไมหังภาโรอหัมปิเถระสะภาโร อาชัตเกธานิเถโรไมหังภาโรอหัมปิเถระสะภาโร
ตั้ง
อาชัตเกธานิเถโร ไมหังภาโรอหัมปิเถระสะภาโร
นี้เออ นะได้เข้ามาของใจของเราต้องเป็นกายะ นะต้องเป็นกายะแต่ว่าตัวเราเนี่ย
สิขันติภระอายัมเตสัจจกาโรพุทธกาโร ยังชาตังตังสังฆมัจเจมุชันเตสันตังนันติติวัตตังอาสันตังนันติติวัตตังมาโควิหาติมาโคมังโคโหสิเอวันตังมุจิสันติสันติเต เอวตุปาหาปาทาพุทธัง ตันโต สุนาตุเมพันเตสังโฆ ขันติทโร อายสมโตศิลกุณสะอุปสมปะ
สังฆังพันเตสัมมา
สังฆังพันเต อุปสัมปทายา สังฆังยาจามิ ทุติยัมปิสังฆังพันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ
ส่งส่งทั้งหมดสาธุ
กาโรพุทธกาโร ยังชาตังตังพุทธามิสันตังนันติติวัตตังอสันตังนันติติวัตตังนันติเต เอวรูปาหาปาทาพุทธัง อันโต วิลา